เอาแม่แล้ว
<laughs> เห็ดหยังลูกเห็ดหยัง ฮะ ลูกเห็ดหยัง
เอาจริง
ฮะ
เอาจริง หาเก่ง
สบายดี
หาเก่ง
สบายดี เอาสวัสดีค่ะลองมองอยู่ค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> เฮ็ดเป็นอยู่บ่ อย่าได้ลูกอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดแม่ปิ้ง อันนี้อยู่ ย่างมันพริกเจียวกัน
ปลา
ไผ่แห้งไง วาสนาเอ้ย
แม่กินปลาแน่
เอากินกับนึกท่านนะปิ้งให้เนาะหมอนี่ รอก่อนตี มามา ปิ้งให้เด้อปิ้งให้เด้อ เลยเลย
โอ้เก่งมากพอเลยเก่งขึ้นลงเลย
ว้า ไพ่เก่งที่สุดในโลกนะ ไพ่เก่ง
พอเก่งทุกเรื่องเลยนะสอง
โอ้ย่องพ่อบุญพุ่นน่ะ เบิ่งแม่พี่เป็นคนปิ้งปลากินนะบอกว่าพ่อบุญเก่งที่สุดในโลก อ่าเก่งก็เก่งพอจ้ะนะ ว้าต้องไปจ่อยห้องอยากกินข้าวเลยปลาทูตัวใหญ่ใหญ่มื้อนี้ปลาลุงเลย ใหญ่ใหญ่ใหญ่ยัมโบ้เลย
ไม่เอาคืนแน่
เอาขึ้นไปยังลูกเคียงแน่นะ
เอาคืนแน่
เอาขึ้นอันไหน
เอาคืนแน่
อ่ะสบายสบายดีก่อน สบายดีก่อนแม่จะเอาขึ้นให้
เอ๊ะเด้งแล่แล่แล่
ไว้ เร็วเร็ว
ตั้ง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 
น้องวาสนา ไปไว้ลูก
ตั้งตั้ง
มาเก่งใหญ่เลยยังหมดสบายดีป้าลุงอยู่ สบายดีงามก่อนไหม
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อย่าเฮ็ดมันเปื้อนนะ เดี๋ยวกินข้าวกินน้ำจังอาบน้ำให้เพื่อนป้าลุงเลยเนาะเพราะว่าฉันนะมันสิเปื้อน โอ้ดินอยู่ ให้ไปถ่ายเทิงก็บอกไป เอ๊ะ จืดมากอยากกินแต่ปิ้งปลาลูกคนโอ้ยจะเข็ดเนี่ยแหละมากินปลาก็กินแต่ปลา มากินไข่ก็กินแต่ไข่จนเบื่อไข่บ่ลูกบ่ ไข่อะเบื่อแล้วบ่ไข่นะ ฮะ มาลูก ไข่อะเบื่อแล้วติลูก อือว่าซะโรยแหละ โรยแหละ
เขารู้ว่าดิ้งดูดูเต้นเต้นเต้น
ห้องพ่ออยู่ห้องพ่อมากินปิ้งปลาอยู่พ่อเอ้ยเถอะมากินปลาใหญ่เด้อเถอะ
เต้น โอ้โอ้
มีแต่ปุ้ยแล้วสิมามาเผานำ <laughs> ได้แล้วเผาว่านี่ใหม่แล้วนี่ดำคือดื้อเลยนี่นะ
ไม่เอาพิงแม่
เฮ้อ
บิดบัวไปหรือเปล่า
กับพริกอยู่เด้มึงเนี่ย บ้านน่ะนั่งเผาซื่อๆ เผาให้ใหม่ปิ้งปลาเลย บ้านนะ
มาดุ้งไปกินลูกปลาหน้า
เออห้องปลาลุงบ่ เออห้องเบาไหมปลาลุงมากินเด้อค่ะ อ๋อมันเฮียได้ค่ะลูก ลูกเสียดยังนะ ลูกเสียดยัง เดี๋ยวแม่พริกเดี๋ยวแม่พริกให้แล้ว
เป็นไอ อันนี้ปนู
เออตัวใหญ่แทบมันนี้เนาะวัดเนาะ
ตัวใหญ่แค่ดำ
โอ้ห้องปลาลุงไม่กินน้ำแน่
ลุงกินน้ำด้วย
เอฟซีเหรอ
เอาที่
มากินปิ้งปลาใหญ่น้ำบาดเด้อ <laughs> ยังใส่ชุดนอนอยู่ ยังทันอาบน้ำพี่น้องตอนเช้าเนาะ นี่สิไปตำแจ่ว ตำอย่างอื่นทำมาข้าวป้อนแบบอาหารแบบ อย่างอื่นเพิ่นก็บ่กินนอกจากเพิ่นบ่เพิ่นอยากกินสินะ ฮั่นโทรศัพท์ให้โทรมานะ ฮับแล้วแม่ ไพ่โทรมาน่ะ บ่ละ
ดูโทรบ้านไหนไป
เออตู้โทรมา โอ้ โฮ้ยบาดเป็นหน้าจัก อืม
ให้อะไร
ฮะ
เอามังกร
งามแท้ <laughs> ทาทาสีดำ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดจ้ะ น้องวาสนา น้องวาสนาจ้า ให้ใหม่ปิ้งปลาวะได้นี่
เอา
อู้ค่ะ
เอา ไอ้คนนี้
ขอบใจแม่ก่อน
จะใจไม่แต่เด้อ
โอ้ขอบคุณค่ะเห็นอะไรขอบคุณค่ะ อ่ะ อย่าไปอย่าไป มาพี่ แป๊บหนึ่งลูกหลานถามชุบก่อนแป๊บหนึ่ง บ่เนาะ บาดจะกินปลาแห้งบ่
จะไป
อดเอาก่อน เบิ่งหามืองามนะ เบิ่ง นี่เบิ่งนี่มืองาม ปลางามแท้ งามแท้
อืม
นับมันอยู่มีสักนิ้วค่ะ
หนึ่งสองสามสี่
เอา เอาฮับ โทรศัพท์นี่ พอบุญยัก พอจัก หาไม่หาไปป้าลูกยังเหรอ เพราะลูกไปนาก่อนเมื่อวาน บ่เห็นครับ
ฮัลโหล
เพิ่นมา เพิ่นมาว่า
ฮัลโหล
พ่อบุญถ่าอยู่เฮือนเพิ่นน่ะ พ่อบุญถ่าแล้วพ่อบุญถ่าแล้วเพิ่นน่ะ เอ้าไอโฟนบัดนี้ <laughs> หับนะแม่ไผโทรมาน่ะ <laughs>
ปลาโตดหวานนะ
ฮะ
ปลาโตดหวานนะ
ปลาตดเสบะ
อืม ลูกความบ้าไว้ อืม ที่มันโดนปลามา
ถิ่มนั่นแหละบ่อยากว่าซะ บ่ บ่กินบ่ซะ เอาไปถิ่มมาก็กินหมดแล้ว <laughs>
ไม่ดีไปนะ
ให้เฮ็ดได้ลูก ป้าถ่ายรูปปลาวะน่ะ ถ่ายรูปแม่นะ หับนะแม่ ตู่โทรมานำให้บาดไปหน้าเลย เกี่ยวข้าวเลย ตัว หางรุดบ่ลูก จับไปจับมาหางรุดชอบตา
มี ดูดูดิดูดูดิ ดู มากินนี่ มาบุกินนี่
ลูกอย่าเอาหางมันแหบมากินนะ ไม่ได้เขาเคยให้มันกินก็ได้อยู่ ฮะ ว้ายใหม่บ่แล้วนี่นะ
อะไร ดูว่า
โทรหาไผอยู่บ่น่ะ
ดู
โทรหาตุเออ
ดูชาบ้านนะ
เออ แล้วก็อยู่แน่เราสิไปซ้าย
เออ
ถามตู้อยู่กินกินบ่ปลานี่ชอบ ถามตู้อยู่
พอกินปลาแหละ
กินบ่
ปลาได้ไม่ได้เหม็น
ว่าสิเอาไปผากนี่กินบ่ค่ะ ถามตู้อยู่ เอ้าเป็นยังนะ เป็นยังบัดนี่ บ่ อึ๊บ นั่งอยู่ดีเด้อลูก แต่มื้อนี้ตัวใหญ่พี่น้องมื้อนี้เนาะ เก่าตัวนี้น้อย เพราะว่ากาบมันหนาใหม่ก็ยามันข้างนอกอันนี้ อันนี้ข้างในมันสุก ปิ้งข้างๆมันก่อน อีหยังโด
ไม่
เฮ้อ
ไม่
เอายับขึ้นโต๊ะผู้ยับขึ้นโต๊ะผู้
ไม่
ไม่ยังใหม่นะ
ไม่
ฮะ
มันจะเอาข่าวแล้ว
เอาเอาไปพุ่นเดี๋ยวมันสิมาตำไผหั่น
บอที่ทีรา ที่ทีรา
โตหยัง
ที่ทีรานี่ ที่ทีรานี่
ทุ่ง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 ว่ะ
ที่ทีรานี่ ที่ทีรานี่ ที่ทีรา ลาเรลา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  ลาเรลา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  ลาเรลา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 เรลาเรลาลาลา ลาเรลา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 เรลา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 เรลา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 เรลาลาลา
เอา วาสนา ฮัลโหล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  วาสนาเอ้ย ฮัลโหลเอา อย่านั่งไอ้ตกนะฮัลโหลนะหันยับไปดังให้เชิงเชิงโตไป บังวัดเอ้ย
อยากเบิกกับแม่ อยากเบิกกับแม่
บ่มันยังบ่ตื่น หันเสียงยังน่ะ เสียงยังน่ะ เอ้า ว่าเสียงผ้าดังบ่นะ ดูจ้ะ
โอมาตูนะ ปูน้ำปะ แมวแมว แมว
เอาละแม่ตกขี้ดินนะบัดนี้ เก็บเอาลูกเก็บเอา
แมว
เก็บเอาเร็วๆ เก็บเอานะแม่ ไปไว้ลูก ถึงนำโอเอาไปโทรหาตู้ <laughs> แล้วแล้วป้าไปตำพริกปะ ตำพริกปะ
เจ็บเจ็บ
เฮียเลยค่ะลูก เอาใส่เอาใส่เก็บใส่ โอเคป้าไปตำพริกปะ
ตามพี่ปะ
ป้าป้าตำแจ้วตำแจ้ว เออตำรถ อยากตำเด้เบิ่งมันเข่าตาซะ น้ำแจ่วพริก นี่พริกอีดีได้ป้าลุงเลยเบิ่งเข่าตาเลยลูกเลย
โอ้ยเอาเยี่ย
ลูกตำแจ่วให้ไผ
โอ้ยตามเจ้าขอบคุณกิน
อืมตำแจ่วให้พ่อบุญกิน พ่อบุญไม่ได้อยู่เลย
เอาบอลนะยัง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 
ให้แม่จ่อยกินบ่ได้บ่
กิน
ฮะให้แม่กินบ่ได้บ่ ให้แม่กินได้บ่แจ่วนะ เออตามตามตามดวงเข่าตาเลยนะนะ มาไม่สิตามมา
เป็น บ้านจ้ามัน
เออบ้าสิตามโอเคโอเคตามตามจ้ะ
ไม่
เออเออตามแล้ว นี่อยากทำให้ทำเออเข่าตาซะ
ไม่รู้จะพี่ชีนะ
ห้องปลาลูกมากินน้ำยุมากิน
ไม่หาพี่หายบ้านแน่
หาพริกให้บ้าได้พริกเครื่องคกแล้วนี่นะ พริกเดี๋ยวนั้นนะ ลูกใบช่างฉันนะนะเบื้องหนึ่งนี่เนี่ยนี่นะ ป๊าดนี่ไง ไง แม่ตามเด้อ แม่ตามเด้อ แม่สิตาม ตำแจ่ว กินกับปิ้งปลา จำแจ่วหนึ่งหนึ่งหมักบวบ หนึ่งล็อกแค่ปลาลุงเลย หามันนอกมันนาเฮามึงไปใกล้ประตูลูกลมพัดตึ้มนะฮะ มาพี่มาพี่ มาพี่ นี่ก็คือหนึ่งพักเข้าพี่น้องเนาะ หนึ่งหมักบวบแล้วก็หนึ่งอันหลอกแค่ จ้ำเจว แซ่บปลาลุงอะเนาะ กับเขาอ่ะ เบิ่ง ลูกข่อยความพยายาม บ่ได้แล้วเลยทัวสำเฮาบ่ให้เฮ็ดนะอยากล้างถ้วย อ้าจ้ะ ปิดน้ำเดี๋ยวก็เฮ้ยอะนะล้างถ้วยใบเดียวนึงก็สิไปเสียค่ะ <laughs> เอ๊ะ เสียเปียกว่าอะไรนะปิดน้ำก่อนลูกปิดน้ำก่อน เออลูกคัดก่อนลูกคัดก่อน เออเห็นเห็นแม่เฮ็ดแต่ก็อยากเฮ็ดนำมาอยากซอยว่าอยากซอย มาอยากซอยแม่บ่ มาอยากได้อยากซอยแม่บ่ มาเสือเปียกบ่แล้วเบิ่งเบิ่งแม่ช่วยพอแล้วนะนี่โมเมนต์ล้างถ้วยแล้วลิ่นน้ำได้นี่นะ เออปิดลูกอะ อ้าวดูอีนายนี่แม่ สิมาเป็นจังซี่บัดนี้นะสิมาดิ่นน้ำข่อยนี่นะ ขอลูกพอพอพอแล้วล้างล้างบัดนี้ล้าง เอาเบิ่งเบิ่งแม่สิบอกเบิ่ง นี่นี่มันแล้วแล้วนี่
ไม่ ไม่เอาน้ำมือนะ
บ้าสิเฮ็ดหยัง
ล้างถ้วย
โอ้ยแม่สุขสบายแล้วบัดนี้เนาะล้างถ้วย โอ้ โอ้
ล้างมือหน่อย
เออล้างมือบ่ โอ้ย เพราะว่าเพิ่นเพิ่นไปหน้าเนาะพี่น้องแบบว่าเพิ่นเห็นเอ้ยหน้าเฮ็ดแล้วเพิ่นอยากเฮ็ดลูกเห็นเอ้ยหน้าเฮ็ดแบบนี้บ่ บ่ เห็นเอ้ยหน้าหนึ่งข้าวล้างถ้วยอะไรอยากเฮ็ดตามนะพี่น้องเอ้ยนิดหน่อยเนาะ อ้าแม่สิบ่สำบายบ่บัดนี้ค่ะ สบายแล้วแม่จ่อยบัดนี้ค่ะมันแล้วแล้วก็ล้างจังซี่ลูกล้างจังซี่บัดนี้เบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่นี่นี่ล้างบัดนี้แล้วก็เก็บเมียนบัดนี้มันแล้วแล้วนี่นี่นี่ โอเค แล้วแล้วเอาไว้บัดนี้ลูกเอาไว้บัดนี้ พอแล้วแล้วโอ้เก่ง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  ยังบ่สะอาดบ่เดี๋ยวนี้นะ ป้าเจ้า โอเค สุดยอดปั๊บมักซิบมามาแม่เอาไว้มาหนิมา แล้วมา โอ้ยสะอาดคักปัญญังบาดนี้ ล้างสามสิบเทื่อเลย พอได้ลูกดินน้ำได้ค่าไพ่แพงไงนี่มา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  เบิ่งแม่จะเอาคกใบล่างมา <laughs> อุ้ยเนาะ อืม เห็นยังบัดนี้เห็นยังบัดนี้ บอก อ่าแต่ว่าป้าจ่อยล้างมาพริกมันออกไปสองสามรอบแล้วพี่น้องแล้วเนาะ เพิ่นเพิ่นอยากล้างเพิ่นอยากล้างว่ะ บ่แล้วบ่ทั่ว ไปไปกินข้าวบ้านแล้วเหรอไปไป อ่ะพอแล้วมามาแม่ให้ล้างนี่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  นี่ เออแม่สิล้างให้มึงนี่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  ใหญ่มากเลยเฮ็ดเลย อย่าขี้ข้านนะใหญ่มานะ แม่นเฮ็ดแต่ยังน้อยซื้อได้เบิ่งไว้เอาไว้มะ อ่าแล้ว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 ล้างแม่สากนะ ล้างขึ้นไว้สากนะล้างล้างฟองมันออกค่ะล้างฟองมันออกค่ะนี่ฟองมันยังอยู่อยู่นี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 ่ นี่ แล้วแล้วเอาไว้วันนี้เออเก่ง อู้ล้างมือวันนี้เอาใส่สไลด์น้ำด้วย อ่ะแม่บีบให้ เอากดกด อ้าวติดมือดาวแม่ติดมือดาวนี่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 อย่าพึ่งสีตานี่นะ เอาเอาเอา ผมเยตา เอาละ ปิดโอเค ไปกินข้าวกันไป แม่เห็ดแล้วแล้วนี่ก็หนึ่งบวบพี่น้องเนาะบวบมาแต่หน้าตู้เนี่ย บวบน้อยๆแซ่บได้เท่าหนึ่งอ่ะหวานหวานพี่น้องมันเบิดน้ำเนาะแล้วก็หลอกแค่แค่ก็เอามาหน่อยหนึงเอาพอกินเบิดพี่น้องเนาะ แจ่วมะพริกปิ้งปลาวาสนา โอ้ไม่ได้ยอมเลยลูกขวาว่าต้อง เฮ็ดยังนะ <laughs> มันสิแสบหูแสบตาลูกล้างมือละพอล้างมือละพอป้ามานี่ป้ามานี่เดี๋ยวแม่ล้าง ล้างมือ ล้างมือ ไปพอพี่น้ำไป ลูกคือเก่งฮะ ลูกคือเก่งฮะ เอาพาติ๊บข่าวขึ้นไป แม่สิ อ่ะติ๊บข่าวนี่เอา มาเลยซอยแม่เนี่ยเอา เออซอยแม่เนี่ยพายขึ้นติ๊บข่าวฮะ พายขึ้น แกงจิรอบ่ ฮะ ได้ได้ย่างนะดิ ลองแว่นก่อน โอ้โห ไปเอาลูกไปเอา สะดุดตีนเจ้าของวะ บ่เป็นยังบ่เป็นยัง อู้ติบข้าวกิ้งก่อนมาลูกบอก เอออย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งก้างไงนะ เดี๋ยวแม่พี่ก่อนแป๊บนึง อืมอย่าเบิ่งก้างเอาเบิ่ง พี่พี่เอาตัวนี้เอาเบิ่งนี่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  นี่ เอาข้าวใส่แบบนี้ จกข้าวใส่น้ำ เบิ่งก้างไอ้ลูกเบิ่งก้างไงเบิ่งเขาแม่คอยวิ่งให้เบิ่ง ป้าจ๋าป้าลุงเนาะป้าจ่อยกับสิจบคลิปเพียงนี้ก่อน ป้อนข้าววาสนาก่อนพี่น้องเลยเนาะโอ้ยิกกินยิกกินปลากะ โอเคเนาะคลิปนี้ก็ไปแล้วก้าวเข้ามาสบายดี เออสบายดีก่อนสบายดีก่อน สบายดีป้าลุงกินปลาน้ำบาดเด้อค่ะห้องป้าลุงมากินปลาน้ำบาดเด้อ <laughs> ไปแล้วป้าลุงเอ้ยสบายดีเด้อเนาะ